โอ๊ยอะไรเนี่ยผมพังหมดแล้วเนี่ยเปิดเบาๆหน่อย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ว่าคนอย่างฉันอะไม่กลัวคนแบบคุณหรอก
น้องคะมานี่หน่อยค่ะ
ค่ะคุณลูกค้า
ที่ร้านไม่มีห้องแอร์หรอร้อนมากเลยอ่ะ
คะ อ๋อที่ร้านไม่มีห้องแอร์อะค่ะคุณลูกค้าร้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเปิดพัดลมให้นะคะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย ผมพังหมดแล้วเนี่ยเปิดเบาๆหน่อย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ได้ไหมคะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
ผัดซีอิ๊วที่หนึ่ง น้ำเย็นๆด้วย รีบๆทำมานะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาผัดซีอิ๊วที่หนึ่งค่ะ
คุณลูกค้าคะถังขยะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ฉันรู้จักถังขยะบอกฉันทำไมอ่ะ
รบกวนคุณลูกค้าทิ้งขยะลงถังด้วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นขยะมันจะลอยไปโต๊ะอื่นค่ะ
ฉันจะทิ้งยังไงมันก็เรื่องของฉันเธอจะทำไม
คุณลูกค้าคะ
แกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ก็ทำงานเช็ดโต๊ะห่วยๆของแกไปดิ อุ๊ย น้ำหกอ่ะ เช็ดหน่อยดิ
คุณลูกค้าคะ กำลังเช็ดให้อยู่ค่ะ คุณลูกค้าคะถังขยะอยู่ตรงนี้นะคะ
อุ๊ยโยนไม่ลงถังอ่ะไปเก็บด้วยนะ
นี่คุณโยนทิชชู่โดนโต๊ะฉันแล้ว
มีมือก็หยิบทิ้งเองสิบอกฉันทำไม
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ล่ะก็คุณโยนทิชชู่โดนโต๊ะฉันไม่ขอโทษไม่พอนี่ยังจะเป็นรังแกเด็กเสิร์ฟอีกคนอะไรไร้มารยาทจริงๆเลย
นี่ แกกล้าว่าฉันเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ตัวคุณเองคุณยังไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าคุณเป็นใคร แต่รู้เอาไว้นะว่าคนอย่างฉันอะไม่กลัวคนแบบคุณหรอก
แกกล้าทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
ทำไม คุณจะโทรไปฟ้องแฟนคุณเหรอ เชิญ แต่ดูสภาพแล้วนะ คงไม่มีผู้ชายคนไหนเอาขยะสังคมแบบคุณเป็นแฟนหรอกนะ เชิญออกไปจากร้านด้วยคนอื่นเขาจะกินอาหารต่อ
เดี๋ยวค่ะ ค่าอาหารค่ะ
ฝากไว้ก่อนนะพวกมึงอะ
ขอบคุณมากนะคะ